สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวัน สำหรับการอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง สำหรับส่งถ่ายให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวง ให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้ มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้งเก้าอย่าง ให้ได้พระสิริเทลงมาเต็มร่างโอ้พระบิดาให้ได้บ้านสวรรค์ให้ได้ชื่อจดในบัญชีสวรรค์ ทุกคนที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้า ลากาซิโอโรโกโฟเรกาเซหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไหนกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรในการกล่าวพยาน ในการวางมืออธิษฐานให้ผู้คนทั่วโลกให้หายโรคในนามพระเยซูทุกวันโอพระบิดา สาลันตกาซินุตโกโฟตามพระองค์ทรงนำ วันละกเซฮารกเซในกเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ซูโรโกเซรกเซนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรมให้ศึกษาและให้จดจำนำพระคำมาน้อมบำเพ็ญคนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้าพระบิดานำพาให้เห็นความชั่วทุกอย่างให้งดเว้นรีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจพระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่พระวิญญาณสถิตในใจเป็นธารทิพย์ไหลล้นใจทุกคนเอเซฟาเรเซโยฟาเรเซโยฟาเร สรรเสริญพระเยซูพระผู้ไถ่ พิชิตมารร้ายให้พินาศประกาศออกไป ทุกชาติชนทุกคนเห็นความยิ่งใหญ่ ทรงฤทธิชัยนำดวงวิญญาณของทุกคน ให้ได้ไปสวรรค์นั้นสุขสบาย พ้นมารร้ายพ้นตายได้ทุกแห่งหน ร้องฮาเลลูยาดังก้องฟ้ากันทุกตำบล หยุดบาปทุกคนให้ได้อยู่อย่างมีชัย อย่าหยุดอ้อนวอนขอพรจากพระเยซู ทรงรอบรู้ทรงศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่ ทรงครองจักรวาลมีพระเกียรติเกริกไกร ขอเกิดใหม่ในพระเยซูผู้ชนะโลก ฮาเลลูยา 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 สันนิยติยาสิโรฟานันติยาเซเร ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮ ฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงของสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้เอ เฟซัส บทที่ห้าข้อสามนะคะ อ่า but fornication การผิดประเวณีนะไม่ทำนะ การล่วงประเวณีไม่ทำ and all uncleanness นะการลามกต่างๆหรือการที่ไม่สะอาดต่างๆงั้น or covetousness ความโลภนะ อ่าก็ไม่ให้มีนะพี่น้องนะ Let it not even be named among you as is fitting for saints นะ แต่การเอ่ยถึงการล่วงประเวณีการลามกต่างๆการละโมบอย่าให้มีขึ้นในพวกท่านเลยจะได้สมกับเป็นท่านเป็นธรรมิกชนนะเป็นประชากรของสวรรค์แล้วอย่าให้มีการล่วงประเวณีอย่าให้มีการลามกภาพโป๊อะไรลบให้หมดพี่น้องนะความโลภอย่าให้มีเข้ามาในหัวใจเรานะอย่าอยากได้ของใครให้สมกับเป็นพลเมืองสวรรค์ของพระเจ้านะคะปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสาม For this is the will of God your sanctification <clears throat> that you should abstain from sexual immorality การผิดประเวณีก็อย่าผิดนะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้ท่านเป็นคนบริสุทธิ์เว้นเสียจากการล่วงประเวณีนะ ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียว ใช่ไหมไม่ลามกนะไม่เป็นชู้สาวกับใคร นะอย่าไปมีกิ๊กมีกักเห็นไหมที่ข่าวลงตอนนี้ไม่ต้องออกชื่อว่าใครข่าวลงครึกโครมเลยเป็นชู้สาวมีกิ๊กมีกักทะเลาะกันขึ้นโรงขึ้นศาลกันหลายคู่นะต้องพอใจในคู่ครองของตนอย่าเป็นคนหลายใจ ไม่เชื่อฟังคำพูดของใครแต่วางใจในพระองค์ผู้ทรงเรียก ทุกคนมานะอาเมน เรียกลูกก็เป็นยามาเรียกแม่เป็นมาเรียกลูกเจ้าเอมาเรียกเรียกลูกจงดีมาทรงเรียกพระเจ้าทรงเรียกให้ละทิ้งกาม กินกามเกียรติไม่เอาต่อไปนี้สุรานารีภาชีกิลาบัตไม่เอาไม่แย่งถิ่นกันอยู่ไม่แย่งคู่พิศวาสไม่แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ทำแต่ความดีถ้าทางโลกเขาแย่งเรื่องกามกันแต่ทางพระเจ้าไม่แย่งนะ อ่าทำมุ่งรับใช้ถวายเกียรติพระเจ้าหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อเจ็ด For God did not call us to uncleanness but is in holiness ใช่ไหม แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเราให้เป็นคนลามกแต่ทรงเรียกให้เป็นคนบริสุทธิ์นะคล้ายกันกับบทเมื่อกี้ พระเจ้าไม่ให้เดินทางลามกอีกแล้วนะรูปโป๊นี้ไม่ต้องดูฟักลูกตาทิ้งดีกว่าไปดูภาพโป๊นั่นแหละไม่เป็นถึงบล็อกหมดเพราะอะไรอะภาพโป๊ใส่เสื้อในตัวเดียวนั้นที่ตัดผมให้คนใส่กางเกงในตัวเดียวตัดผมให้คนนั้นลบออกเลยพี่น้อง หรือใส่กางเกงในตัวเดียวโทรเอ่อนั่นแหละไลค์มาให้กดไลค์ลบไปเลยพี่น้องนั่นแหละ พระเจ้าไม่ให้มี นะเพลงจากหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ข้อเจ็ดพระองค์ทรงเรียกท่านให้บริสุทธิ์ ให้หยุดบาปกรรมนำสุขสันต์ หยุดล่วงประเวณีหยุดลามกทั้งนั้นไม่โลภกันนั้นมาเดินทางพระเจ้าได้ข้าววันเอ่ยเห็นไหมถ้าใครเดินทางพระเจ้าได้เข้าวันทุกคนฉะนั้นพี่น้องมาหาทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาปนะคะ การรับใช้พระเจ้ามีค่าฝ่าสิ่งใดในโลกนี้ ทุกชีวีรีบถวายตัวมารับใช้ นี่คือการงานที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงให้ประกาศด้วยใจยินดี ขอทำตามคำสั่งจากพระบิดา ทรงสั่งมาว่าให้ทำแต่ความดี เฝ้ารอคอยพระองค์มั่นคงทุกที่ ทำความดีไม่มีที่ติตลอดไปอาเมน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 เห็นไหมทำความดีไม่มีที่ติรอจนกว่าพระเจ้ามารับเราทุกคนนะคะขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทุล่าเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นหวันใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกไงขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ่าช่วงนี้รับเชื่อ <coughs> อ่าข่าวพายุเข้าแล้วนะเกี่ยวกับฝนตกกันพายุฤดูร้อนอะไรมีกับทุกภาคแล้วก็บ้านไม่เป็นฝนตกหนักเมื่อเช้าไม่ใช่ได้ถางสวนได้นะฝนตกหนักอ่าขอบคุณน้องเล็กด้วย อ่าช่วงนี้รับเชื่อค่ะ <coughs> ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูกถูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจขอพระองค์ทรงอภัยแต่เจ้าข้าพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมาขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา โซโลโคฟอรกสิ ฮาเลลูยา <coughs> ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ด้วย ยินดีด้วย เลิกบาปให้หมดนะ ทำความดี ใครที่รับเชื่อเสร็จแล้ว รับบัพติศมาที่โบสถ์ใกล้ๆบ้านท่านนะ ไปหา ศิษยาภิบาลเสีย แล้วก็ไปศึกษาพระคัมภีร์ให้เข้าใจก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ไปรับบัพติศมาซะทุกคน เพราะบัพติศมาใน น้ำและในพระวิญญาณ ต้องบัพติศมาในน้ำก่อน และบัพติศมาพระวิญญาณตามมาทีหลัง พระเจ้าจะอยู่เหนือเราทุกคน จะให้เรารู้ซึ้งถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตในเรา จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้เป็นคนใหม่ ทุกวันทุกวันทุกวันจะเป็นคนใหม่ทุกวันนะ พระเจ้ามาเปลี่ยนนะพี่น้อง ไม่ใช่เราเปลี่ยนเองได้ ฉะนั้นต้องอธิษฐานขอทุกลมหายใจนะ เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา อย่าให้ผีมารมาลักฆ่าไปนะ อ่า ช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลก และพี่น้องที่เจ็บป่วย เอามือขวาวางบนหัวด้วยนะคะ สุรโคตราคาสิ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดนะคะ ยกเสียงขึ้นเลยค่ะ โซโรตะกอฟอนเรกาซีบริกาซีฮัลโลฟอนเรกาซี พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะทั้งความมั่งคั่งเกียรติจากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่งฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวงบัดนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์วะละคเซนังกเซขอพระเจ้าเทฤทธิเดชมาจากฟ้าสวรรค์เพคะ ขอพระเจ้าประทานไฟ ให้แก่ลูกและลูกๆทุกคนเพคะพระกาศเพื่อกำจัดมลทินบาปทั้งหมดในโลกนี้ให้ออกไปหมด รากข่มขืนให้ออกไป สงครามหมดไป แก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไป ยาเสพติดให้หมดไป โอ้พระบิดา แก๊งสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้ขอให้หมดไป ขอพระเจ้าทรงเผาทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกเพคะด้วยไฟของพระเจ้ากาลคาเซโฮโรฟาเนงเซเนงกเช ไฟอบกอดไฟอบกอดชำระตั้งแต่หัวจรดเท้าทุกคนฟื้นพลัง ฟื้นจิตใจใหม่ให้ทุกคนพระกาเซโกโกเปลี่ยนเซนใหม่ให้ทุกคนให้หายโรคซานกเซความดันเบาหวานมะเร็งโรคเก้าโรคหัวใจโรคกระดูก โรคไหลๆหายหมดในนามพระเยซูโอพระบิดาพระกาเซผีเข้าก็หาย คนตาบอดหายคนใบ้พูดได้คนพิการเดินได้ แยกทะเลได้พระองค์ทรงเคลื่อนภูเขาได้พระองค์ทรงเดินบนน้ำได้พระองค์ทรง ต่อต่อหูที่ขาดติดภายในหนึ่งนาทีได้พระองค์ทรงทำขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวเลี้ยงคนตั้งห้าพันคนและยังเหลืออีกสิบสองกระบุงพี่น้องใครทำได้อะนอกจากพระเจ้าทำน้ำเปล่าให้เป็นเหล้าได้โอ้พระบิดายิ่งใหญ่เหลือเกินในโลกนี้ไม่มีใครเทียมทันพระองค์พระกาเสนกาทรงแสนดีทรงเมตตาทรงทำได้ทุกอย่างพระกาสิกุตโกโฟนกเต โซ่ด้วยก็ทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าลูกวางใจในพระเจ้าล้านเปอร์เซ็นต์วลกสิกุตโกโฟพระเจ้าทำได้หมดพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนได้หมดทั่วโลกทุกชนชาติที่กลับใจมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรอวยพรอวยพรเป็นทวีคูณสนังกเทกาชินโกโรคร้ายหายเกลี้ยง ตั้งแต่หัวจรดเท้าเปลี่ยนเซนใหม่ให้และอวยพรให้คุณอารีสุวรรณรัตน์คุณสมบูรณ์ไทยนิคมและ ลูกอภิญญาและคณะน้องเล็กน้องรวยและคณะน้องสอยเกลือนอบและคณะประกาศกุตโกโฟลูกอภิญญาลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจักริดลูกตวงพรลูกไฮโลพระกเสริลูกปกปิกพระกสกราลูกดาวลูกเทียนการลูกตุนวรคเซวรกาพี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่าประกาศกุตโกเช โซ ลูกเทียนการ ลูกอะไรอีกขึ้นมาเลยนะ อะไรนะจาริยาลูกจาริยาด้วยประกาศกุตโกฟอนกเซนกเซนกซีโซซินกฟอนกเซนกซีโนตโกฟอนกเซ เซตกเซในกลุ่มพระเยซูผู้ทรงกู้ให้รอด สี่พัน คนนะออกชื่ออยู่ก็ไม่หมดนะกลุ่มพระเยซูผู้ทรงกู้ให้รอดกลุ่มข่าวประเสริฐของพระเยซูกลุ่ม ข่าวประเสริฐที่ไม่เป็นตั้งกลุ่มนะ ประกาศกุโกโฟขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ทุกกลุ่มทั้งสิบกลุ่มที่ไม่เป็นตั้งเองด้วยและกลุ่มเพื่อนๆด้วยโอ้พระบิดาสกรกเซ เจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจไปค้างประกาศกุโกฟอนกเซนกเซขอพระเจ้าเทพระพรให้อาจารย์ฟูอาจารย์หมอวรุณอาจารย์อาจารย์น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเพลินอาจารย์ประโมทน้องตุ้มอาจารย์ไพโรจน์แม่เฉลียวแม่เอียดพิจิตรน้องวิทย์น้องวันน้องฤทธิ์น้องพาตาน้องน้อยน้องอิ๋วน้องจิ๋วน้องเต๋าน้องโอลูกนิชาธรคุณสมบูรณ์ไทยนคมคุณอารีสุวรรณรัตน์ลูกโตลูกโตลูกเต้าลูกจิบลูกค้างลูกอ้อยลูกพึ่งลูกฝนลูกไหนลูกโน้ลูกสุกลูกเมลูกเข็มหลานนิ้งหลานในนิวหลานแทนคุณหลานทุกตาลูกหลานทุกคนที่ฟังคลิปนี้และแชร์ต่อเป็นท่อพระพรทั้งสี่พันมือขอให้ได้รับพระพรทั่วกัน ขอพระเจ้าประทานทรัพย์มั่งมีทวีคูณเรื่อยไปชนะมารได้ร่างกายแข็งแรงชนะภาษากระคุดพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกคนแห่งผู้ใดอ่อนแอขอพระองค์ทรงเสริมแรงขอรับแสงจากพระเยซูผู้เดียวทุกโศกโรคภัยหมดไปผีมารตนใดไม่มายุ่งเกี่ยวขอเชื่อพระเยซูผู้เดียวพระคำยึดเหนี่ยวถึงหลักใจทุกคนด้วยเถิด ออ ขอพระพรไปถึงลูกนกหลานนกด้วยแล้วก็เจ๊เพนด้วยลูกน้องราด้วยนะคะ วรกาซีโรโกโฟโรกาเซน้องราด้วยแล้วก็ลูกจันด้วยนะคะที่มาค้างกับแม่ มันดูแลแม่ยามชราประกาศสกุลโกฟอนงาซีนังกาซีขอให้เดินทางปลอดภัยนะลูกเซงโกซีลูกจักริดด้วยนะขอให้เดินทางปลอดภัยขับรถไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะลูกประกาศสกุลโกฟอนงาซีนังกาซีขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ ซูโรโกซีขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมขอลาต่อเช้ารับมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ยว่าแม่เอ้ยฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ย ทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาป ให้พ้นคำสาปทางพระเจ้าได้เข้าสวรรค์ เป็นทางเดียวได้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์ ทางสวรรค์ทางเดียวคือทางพระเยซู เรื่องโลกีทิ้งไปเป็นตัวเก่า อย่าเก็บเอาความชั่วร้ายให้ทิ้งไป ทำตามพระคริสต์ได้ชีวิตใหม่ ตัวเก่าทิ้งไปรับชีพใหม่ในพระเยซูผู้ชนะโลก ฮาเลลูยา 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 ไม่กี่หลักไม่กี่จรลาวนไม่เป็นคนกูดวัดไม่กดไม่โกงไม่โดงไม่ดันไม่ตีรันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มหน้า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนลูกลาดรู้อ่านแล้วต้องทำตามนะพระเจ้าอวยพรสี่ชั่วอายุนะคะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะถ้าไม่รีบคือแปดโมงครึ่งแต่ถ้าวันไหนรีบก็เช้ามืดนะคะขอบคุณทุกท่านทุกแรงใจที่หนุนใจแม่มาทุกวันพระเจ้าอวยพรนะลูกรักทุกคนสวัสดีจ้า